ดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางคืน ประจำวันพุธที่ 24 กันยายน 2568 โดยใช้ไพ่เทพฮินดู 5 ใบ 1. ตัวตน ไพ่นาตราช วันนี้คุณเป็นคนที่มีพลังการเปลี่ยนแปลงในตัวเองสูง เหมาะแก่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ หรือพลิกสถานการณ์ให้กลับมาดีขึ้นได้ ข้อดี มีความคิดสร้างสรรค์ กล้าปรับตัว และมองปัญหาเป็นโอกาส ข้อควรระวัง อารมณ์ที่ผันผวนหรือความใจร้อน อาจทำให้การเปลี่ยนแปลงไม่ราบรื่น คำแนะนำ ใช้สติและวางแผนอย่างรอบคอบ จะทำให้คุณเปลี่ยนทุกอย่างไปในทางบวก 2. การงาน ไพ่ โมหินีมูรติ การงานวันนี้ต้องใช้เสน่ห์ การเจรจา และปัญญาเป็นตัวช่วย คุณสามารถโน้มน้าวใจคนรอบข้างได้ดี ข้อดี เหมาะกับงานที่เกี่ยวกับการสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ และการเจรจาต่อรอง ข้อควรระวัง อย่าใช้เสน่ห์หรือคำพูดเกินจริง เพราะอาจทำให้เสียความน่าเชื่อถือ คำแนะนำ ใช้ทั้งเหตุผลและความจริงใจประกอบการพูด จะทำให้งานสำเร็จ 3. การเงิน ไพ่ ภัทรกาลี การเงินวันนี้อาจมีเหตุให้ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ หรือมีรายจ่ายที่มากกว่าปกติ แต่คุณก็มีพลังในการจัดการและหาทางออกได้ ข้อดี กล้าแก้ปัญหา ใช้ความเด็ดขาดบริหารเงิน ข้อควรระวัง ความฟุ่มเฟือย หรือใช้เงินไปกับอารมณ์ชั่ววูบ คำแนะนำ ควรควบคุมการใช้จ่ายให้รอบคอบ เก็บเงินสำรองไว้ยามฉุกเฉิน 4. ความรัก ไพ่ สีตาเดวี ความรักวันนี้เน้นความจริงใจและความซื่อสัตย์ คนโสดอาจเจอคนที่จริงจังต่อความสัมพันธ์ ส่วนคนมีคู่ความรักมั่นคงและซื่อสัตย์ต่อกัน ข้อดี ความสัมพันธ์อบอุ่น มั่นคง และเต็มไปด้วยความเข้าใจ ข้อควรระวัง ความคาดหวังที่สูงเกินไปอาจสร้างแรงกดดันให้คู่รัก คำแนะนำ ใช้ความเข้าใจและให้อภัยเป็นพื้นฐาน จะทำให้รักยืนยาว 5. สุขภาพ ไพ่กายตรีเดวี สุขภาพวันนี้ดีขึ้นจากพลังศรัทธาและการดูแลตนเอง อาจได้แรงใจจากการทำบุญหรือการปฏิบัติธรรม ข้อดี มีสุขภาพแข็งแรงจากการปรับสมดุลกายและใจ ข้อควรระวัง ระวังความเครียดสะสมจากการคิดมากหรือทำงานเกินกำลัง คำแนะนำ ควรทำสมาธิหรือสวดมนต์จะช่วยให้สุขภาพใจและกายแข็งแรง บทสรุปภาพรวม วันนี้ของคนเกิดวันพุธกลางคืน เป็นวันที่มีพลังการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ การงานใช้เสน่ห์และปัญญาช่วยให้สำเร็จ การเงินอาจมีรายจ่ายแต่ยังจัดการได้ ความรักจริงใจ มั่นคง และสุขภาพดีขึ้นจากการดูแลใจ หากคุณใช้สติและความศรัทธาเป็นหลัก จะทำให้วันนี้ราบรื่นและเต็มไปด้วยพลังบวก ข้อดี การงานเด่นด้านการเจรจา ความรักจริงใจ สุขภาพแข็งแรง ข้อควรระวัง รายจ่ายมาก ความใจร้อน และความคาดหวังที่สูงเกินไป คำแนะนำ รักษาสมดุลทั้งกายและใจ ใช้สติควบคุมการเปลี่ยนแปลง แล้วคุณจะผ่านวันนี้ไปได้อย่างมั่นคงครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ